นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ได้มีนโยบายให้ทุกหน่วยงาน พิจารณามอบของขวัญปีใหม่ เพื่อมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กระทรวงคมนาคม จึงได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัด มอบของขวัญเพื่ออำนวยความสะดวกภายใต้กรอบแนวคิด H N Y สองห้าหกเก้า H Happiness of All เดินทางอย่างมีความสุขทุกเส้นทางเพื่อคนไทย มอเตอร์เวย์ฟรีและทางด่วนฟรี ยกเว้นค่าผ่านทาง มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้า เปิดให้วิ่งฟรีมอเตอร์เวย์หมายเลขหกตลอดสายทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร จากบางปะอินถึงนครราชสีมา ตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษบูรพาวิถี ทางพิเศษกาญจนาภิเษก ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางพิเศษศรีรัตน์ และทางพิเศษอุดรรัตยา มอบส่วนลดค่าผ่านทางดอนเมืองโทเว ขยายเวลารับชำระภาษีรถ เปิดบริการเลื่อนล้อต่อภาษี ณ สำนักงานขนส่งทั่วประเทศ เพิ่มขบวนรถไฟรวม สิบแปด ขบวน เพื่ออำนวยไม่ให้มีผู้โดยสารตกค้าง ขยายเวลาให้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และรถไฟชานเมืองสายสีแดง ขยายเวลาให้บริการอาคารจอดและลานจอดรถ เอ็ม อาร์ ที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขยายเวลาการเดินรถเมล์ถึงตีสอง รองรับผู้ร่วมงานเคาน์ดาวน์และสถานที่จัดงานสวดมนต์ข้ามปี บขส.ชวนเดินทาง ไปก่อนกลับทีหลัง ลดค่าโดยสาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านช่องทางออนไลน์ การเดินทางทางอากาศ บริการจอดรถฟรี ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต หาดใหญ่ เชียงใหม่ ประสานสายการบิน ออกมาตรการลดค่าโดยสารสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบเอ็ด เส้นทาง จัดโครงการล่องเรือไหว้พระ เก้า วัด รับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด N Network of Care ดูแลใส่ใจอย่างเป็นระบบและทั่วถึง ตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ War Room และจัดเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ควบคุม สั่งการทุกสายทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางบนทางหลวงชนบท เปิดให้บริการแอปพลิเคชันนำทาง เพื่อวางแผนและตัดสินใจในการเลือกใช้เส้นทาง และขนส่งสาธารณะ Y Year of Safety ปีแห่งความปลอดภัยบนท้องถนนและทุกการเดินทาง ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน จัดกิจกรรมตรวจรถฟรี ขับขี่ปลอดภัย จัดตั้งศูนย์ปลอดภัยทั่วประเทศ เพื่อรับแจ้งเหตุและประสานงานต่างๆ เป็นเวลา เจ็ด วันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระทรวงคมนาคม ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องประชาชนคนไทย และขอส่งความห่วงใยและปรารถนาดีให้พี่น้องประชาชนทุกคน เดินทางได้สะดวก รวดเร็ว และมีความปลอดภัย